สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม เช่นเคยครับเป็นประจำนะครับผม ทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของสรุปผลลาวพัฒนา ของวันที่ ของวันที่ห้ามกราคมนะครับผม อของวันที่ ของวันที่แปดนะครับ ขอโทษทีนะครับผมของวันที่แปดนะครับผม ของวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมและปล่อยต่องวดเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชตลอดไป นะครับผมรวยๆครับผมมาดูผลสรุปกันเลยครับ ผลลาวพัฒนาของวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผลที่ออกสามตัวบนออกสี่เจ็ดห้า สองตัวล่างออกสี่สี่ ครับผม ก็ มาดูเลยครับเลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่แปดมกราคมเลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่หก แปดนะครับ หกแปด หกแปดไม่มีครับผม ตัวประกบห้าเจ็ดสี่ มาทั้งห้านะครับห้ามา มาสิบบนนะครับได้มาหน่วยบนนะครับมาหน่วยบน เจ็ดมาสิบบน ครับผม สี่มา สิบล่าง สิบล่างแล้วก็ หน่วยล่างนะครับ นะครับ เป็นเช่นอย่างที่นาคราชเคยบอก เอฟ ซี ไว้นะครับ ตัวเลขวินของเลขนาคราชทั้งห้าตัวนี้นะครับยังไงก็มาครับ น้อยสุดยังไงก็ต้องมีบนและล่างหนึ่งคู่ และสามตัวสี่ตัวก็จะแตกอยู่ในนี้ครับผม เป็นประจำทุกคลิป แต่สำหรับการจับคู่วันนี้เลขนาคราชจับไม่เข้านะครับผมสามตัวก็ จับไม่เข้าแต่ยังไง ขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้ไว้นะครับซึ่งคลิป ของวันที่ห้าเลขนาคราชก็บอกไว้นะครับ ว่าตัวประกบนะครับ เลขรูดบนล่างนะครับเอาไปวินนะครับยังไงก็ได้นะครับ สำหรับครั้งนี้ยังไงก็เข้านะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็นการแก้ตัวนะครับอยากให้ทุกท่าน ได้มีโชคมีลาภจริงๆนะครับอธิบายความให้เข้าใจนะครับ ก็มาดูคลิปตอนงวดเลยครับผมของวันที่ สิบครับ ของวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างเลขนาคราชวางรูดไว้ที่ ห้า กับ สี่ ตัวประกบ แปด เก้า เจ็ด จับคู่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ เน้นไปที่ ห้า แปด และ ห้า สี่ แปด เก้า และ สี่ แปด นะครับผม สามตัวเลขนาคราชจับไว้ให้นะครับ สี่ แปด ห้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด ห้า ห้า แปด เก้า รอผลครับ ยังไงถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้แนะนำเป็นกระบอกเสียงให้แก่ช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ชอบถูกใจยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะเลขนาคราชเองก็ยังมีคนติดตามน้อยครับผม ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะครับผม แต่ก็ปรารถนาที่จะเป็นเส้นทางหนึ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้มีโชคมีลาภนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยรวยครับผม สวัสดีครับ